กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพทุกท่านนะคะ พ้อกันมื้อนี้เฮาก็สิมาอัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวในแวดวงหมอลำคือเก่าเนาะค่ะพี่น้อง เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่สุดเศร้าเนาะค่ะ เมื่อพระเอกนกพงศกร ผู้บริหารนะคะ ผู้นำทีมหมอลำเสียงวิหคนะคะพี่น้อง ปล่อยโฮนะคะ ใจแทบขาดเมื่อน้องยูกิเพ็ญผกา ซึ่งก็เป็นนางเอกประจำทีมงานหมอลำเสียงวิหค ได้ประกาศลาออกจากวงแบบฟ้าผ่านะคะ หลังจากที่เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ นางเอกหมอลำอายุน้อยอย่างน้องยูกิเพ็ญผกา เพิ่นได้ออกมาโพสต์นะคะ โพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของเพิ่น ประกาศลาจากเวทีคณะหมอลำเสียงวิหค พร้อมกับบอกเหตุผลว่า มีความอึดอัดใจบางเรื่องนะคะ เลยบ่สามารถไปต่อได้ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ น้องก็บอกว่าเจอปัญหาหลายๆ อย่างรุมเร้าเข้ามา เฮ็ดให้แฟนคลับหลายคนสงสัยว่าเกิดอิหยังขึ้น แล้วก็ส่งกำลังใจให้น้องยูกิอย่างล้นหลามนะคะ ซึ่งล่าสุดเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โซเชียลนะคะ ก็ได้โพสต์คลิปของพระเอกนกพงศกร พระเอกหมอลำคู่ขวัญของน้องยูกินี่ล่ะพี่น้อง ที่เรียกได้ว่าร่วมทุกข์ร่วมสุข แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานมานำกันตลอด ซึ่งระยะเวลา 4 ปีนะคะ ที่น้องยูกิแล้วก็พระเอกนกพงศกรร่วมงานกันมานี่ ถือได้ว่าเป็นคู่จิ้นนะคะ คู่จิ้น คู่พี่น้อง คู่ขวัญ NY แห่งยุคนี้นะคะ เรียกว่าเป็นคู่จิ้นที่สามารถหยุดโลกได้อีหลี สำหรับคู่จิ้น NY คู่นี้เนาะค่ะพี่น้อง มื้อวานนี้นะคะ ได้มีคลิปของพระเอกนกพงศกร เพิ่นได้ออกมาฮ้องไห้นะคะ แล้วก็โผซบกอดบุคลากรของทีมงานเสียงวิหคหลายคนนำกันนะคะ คือความรู้สึกข้างในของเพิ่นก็คงสิบ่ไหวแล้วนะคะพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นก็คงสิอ่อนไหวนะคะ ต่อเหตุการณ์ที่น้องยูกิเพ็ญผกานี่ประกาศลงเวทีอย่างกระทันหันนะคะ ในขณะที่น้องยูกิเองนะคะ ได้เผยคลิปที่น้องได้ร้องเพลงลาก่อนนะคะ ในแอปดังแอปหนึ่งนะคะ แทนความรู้สึกของเจ้าของกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ซึ่งเนื้อหาเพลงก็ประมาณว่า น้องได้ลานะคะ ได้ลาสักที ลาก่อนให้เธอโชคดีนะคะ ฉันยังจำได้อยู่เลย ที่เคยผ่านมาด้วยกัน และตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอ ไม่ลืมในความหวังดี โบกมือลาให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆ อย่าง ทุกวันที่ดี อันนี้ก็เป็นเนื้อหาของเพลงประมาณนี้นะคะ ซึ่งน้องก็ได้ร้องเพลง แล้วก็ได้โพสต์คลิปนะคะ ที่เจ้าของร้องเพลงลงในแอปดังนะคะ ซึ่งในช่วงท้ายนะคะพี่น้อง น้องยูกินี่ก็บ่สามารถที่สิกลั้นความรู้สึกของเจ้าของได้นะคะ เสียงร้องเพลงออกมานี่ก็ปนเสียงสะอื้นออกมากับเนื้อเพลงนำ เฮ็ดให้แฟนคลับหลายๆ คนเห็นใจในความรู้สึกของน้องยูกิในตอนนี้สุดๆ นะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันนะคะ ทางด้านของพระเอกนกพงศกรก็ได้โพสต์รูปถือดอกกุหลาบนะคะ ในเพจส่วนตัวของเพิ่น พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า พวกเรายังอยู่นะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับนะคะ ท่ามกลางกำลังใจอย่างล้นหลาม บ่ว่าสิเป็นจากศิลปินหมอลำ ลูกทุ่งนะคะ พี่ๆ น้องๆ ในวงการเป็นจำนวนมาก สำหรับน้องยูกิเพ็ญผกานะคะ ที่ผ่านมาถึงแม้ว่าสิมีจุดเริ่มต้นชีวิตที่ค่อนข้างที่สิลำบากนะคะ แต่ว่าน้องยูกินี่เพิ่นก็ได้มีชีวิตที่ดีขึ้นเรื่อยๆ หลังจากที่ได้ไปออกรายการซุปเปอร์เทนนะคะ รวมไปถึงไมค์ทองคำหมอลำฝังเพชร แล้วก็ไมค์ทองคำเด็ก ก่อนที่สิได้เข้ามาอยู่วงหมอลำเสียงวิหคนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ หมอลำเสียงวิหคนี่เพิ่นใส่ชื่อว่าหมอลำนามวิหค เพราะว่าแอดเข้าไปเห็นบางคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะพี่น้องว่าเว้าชื่อหมอลำผิด เว้าชื่อวงหมอลำผิดนะคะ ชื่อหมอลำเสียงวิหคนี่เริ่มแรกเพิ่นใส่ชื่อหมอลำนามวิหคพี่น้องนะคะ ก่อนที่สิมาเป็นหมอลำเสียงวิหค คือจั่งปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งถ้าเฮาย้อนไปนะคะ เมื่อ 4 ปีที่ผ่านมานะคะ น้องยูกิเพ็ญผกานี่ก็ได้รับโอกาสจากพระเอกนกพงศกร ในวัยเพียงแค่ 13 ปีของน้องยูกิในขณะนั้นนะคะ แล้วก็ด้วยความสามารถของน้องเองนะคะ น้องก็มีความพยายามที่สิฝึกฝนนะคะ พัฒนาเจ้าของ บ่หยุดการพัฒนาของเจ้าของนะคะ จนว่าในที่สุด พระเอกนกพงศกรก็ได้มอบโอกาสดีๆ ให้กับน้องยูกินะคะ นั่นก็คือการได้เป็นนางเอกประจำทีมงานหมอลำเสียงวิหคพี่น้องนะคะ ซึ่งนอกจากผลงานนะคะ ผลงานในวงของหมอลำเสียงวิหคแล้วนะคะ น้องยูกิเพ็ญผกานี่เพิ่นก็มักสิได้ร่วมงานกับจินตหรา พูนลาภนะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นศิลปินระดับแนวหน้าของประเทศไทยอีกคนหนึ่งสำหรับคุณจินตหรา พูนลาภนะคะ จนเรียกได้ว่าเป็นนางเอก MV คู่บุญในยุคหลังอีกคนหนึ่งเลยนะคะ รวมไปถึงการได้ร่วมฟีเจอริงหลายๆ เพลง แล้วก็ล่าสุดนะคะ หลังจากที่น้องยูกิเพิ่นได้ออกจากวงนะคะ จินตหราเพิ่นก็ได้ปล่อยคลิป คูลู่นางอัวนะคะ ที่จินตหรา พูนลาภเพิ่นได้คัฟเวอร์ไว้นะคะ ในช่วงระยะเวลา 4 ปีที่ผ่านมานะคะ แฟนคลับแฟนเพลงของน้องยูกิเพ็ญผกานะคะ ก็สิได้เห็นพัฒนาการหลายๆ อย่างของน้องนะคะ บ่ว่าสิเป็นพัฒนาการในเรื่องของน้ำสุ้มน้ำเสียงนะคะ หรือว่าพัฒนาการในเรื่องของความสวยของน้องยูกิที่นับมื้อนะคะ ก็เรียกว่าตอนนี้นะคะ น้องกำลังเติบโตเป็นวัยรุ่นนะคะ เป็นวัยรุ่นต่อหน้าแฟนคลับแฟนเพลง ด้วยวัย 16 ปีนะคะพี่น้อง เพราะว่าตอนที่น้องเริ่มเข้าสู่วงการหมอลำนี่ก็คืออายุได้เพียงแค่ 13 ปีเท่านั้นนะคะ เรียกว่าตอนนี้ก็เริ่มเป็นสาวแล้วสำหรับยูกิเพ็ญผกานะคะ ซึ่งนอกจากพัฒนาการในเรื่องของความสวยแล้วนะคะ น้องยูกิก็ยังมีงานในวงการอีกหลายๆ อย่าง นอกเหนือจากงานในวงนะคะพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการเล่น MV นะคะ เป็นนางเอกเล่น MV ให้กับศิลปินอีกหลายๆ คนนำกันนะคะ หลังจากนี้นะคะพี่น้อง บ่ว่าน้องยูกิเพ็ญผกา เพิ่นสิอยู่ในบทบาทใดก็ตามนะคะ สิเป็นศิลปินอิสระ หรือว่าสิไปขึ้นอยู่กับหมอลำวงใดนะคะ แต่ว่าเฮาในฐานะของแฟนคลับแฟนเพลงนะคะ กะเอาใจซอย แล้วกะคอยสนับสนุน คอยซัพพอร์ต เป็นพลังบวกที่ดีๆ ให้กับน้อง ให้ก้าวต่อไปของน้องผ่านไปได้ด้วยดีอย่างมั่นคงนะคะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้นะคะ แฟนคลับของน้องยูกิเองก็ดี หรือว่าแฟนคลับของพระเอกนกพงศกรเองก็ดีนะคะ ก็ยังบ่สามารถที่สิทำใจรับได้นะคะ เพราะว่าเรียกได้ว่าเป็นคู่จิ้นที่หยุดโลกอีหลีพี่น้อง สำหรับคู่จิ้น NY นะคะ หลายๆ คนทำใจบ่ได้ ยิ่งไปเบิ่งคลิปย้อนหลังนะคะ ที่น้องยูกิได้มีการเล่นกับอ้ายนกพงศกรนะคะ ซึ่งแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆ คนเนาะค่ะ เมื่อไปเบิ่งคลิปย้อนหลังแล้วกะถึงกับฮ้องไห้เนาะค่ะพี่น้อง เสียดายนะคะ เสียดายคู่จิ้นคู่นี้ แต่สุดท้ายท้ายสุดนะคะพี่น้อง เฮาก็ต้องเคารพนะคะ เคารพในการตัดสินใจของศิลปินนำ เชื่อว่าสำหรับน้องยูกินะคะ เพิ่นก็สิมีเหตุผลส่วนตัวของเพิ่นนะคะ บ่ว่าต่อไปนะคะ หลังจากที่น้องยูกิได้ลงจากเสียงวิหคแล้วนะคะ บ่ว่าสิอยู่ในบทบาทใดก็ตามนะคะ ก็ขอให้แฟนคลับแฟนเพลงเป็นกำลังใจให้น้องคือเก่านั่นล่ะ ทั้งน้องยูกิเพ็ญผกา แล้วก็พระเอกนกพงศกร แล้วก็บุคลากรนะคะ ในทีมงานหมอลำเสียงวิหค สู่ผู้สู่คนนะคะพี่น้อง ค่ะ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เฮาได้นำเสนอในมื้อนี้เนาะค่ะ สำหรับผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามา เว้ามาจา มาพูดคุยกันได้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม พ้อกันคลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ